สวัสดีครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครลำปางนะครับ อยู่ที่นี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นส่วนงานบริการประชาชนที่มีความสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่ประชาชนเข้ามาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ที่นี่นะครับตั้งอยู่ชั้นหนึ่งอาคารกิจการสภาเทศบาลนครลำปาง จะให้บริการอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พอดีผมอยากจะสอบถามนะครับว่าสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครลำปางเนี่ยเปิดให้บริการแก่ประชาชนในด้านใดบ้างครับ
อ๋อ สำนักทะเบียนของเราก็จะเปิดบริการให้ด้านงานบัตรประจำตัวประชาชน เกี่ยวกับการทำบัตรครั้งแรก ทำบัตรหาย บัตรหมดอายุ ซึ่งจริงๆแล้วการทำบัตรเนี่ยสามารถยื่นทำที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นหรือสำนักทะเบียนเขตได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดสะดวกอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลนครก็สามารถมาทำที่นครได้
ครับ
2ให้บริการด้านงานทะเบียนราษฎร์งานทะเบียนราษฎร์ก็จะมีด้านการแจ้งการเกิด แจ้งตาย แจ้งย้ายที่อยู่ ย้ายเข้าไปทาง การขอเลขประจำบ้านใหม่ การขอเลขประจำบ้านใหม่นี่ก็จะเรียกหลักฐาน คือแบบขออนุญาตก่อสร้างจากกองช่าง ก็จะมีแบบอ.1 มา เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจหลักฐาน มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านโฉนดตรงกันไหม แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะนัดไปตรวจสภาพบ้านว่ามีสภาพความเป็นบ้านไหม ที่พร้อมจะออกเลขบ้านให้ เพื่อจะได้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงว่า สมมุติถ้าเกิดออกไปแล้ว เกิดว่าคุณมีการรื้อบ้านเนี่ยเลขบ้านนั้นมันก็จะต้องโดนจำหน่าย ซึ่งมันจะเป็นการเสียเวลาเนาะการแจ้งย้ายเข้าก็สามารถยื่นได้ตัวเองได้เลย โดยใช้บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านที่เล่มที่จะย้ายเข้า การแจ้งเกิดก็จะมีหนังสือรับรองการเกิดที่โรงพยาบาลจะเป็นคนออกให้ เราก็จะเอาหลักฐานอันนั้นมายื่นสำเนาบัตรผู้แจ้งสำเนาบัตรเจ้าบ้านที่จะย้ายเข้า การแจ้งตายก็เช่นกันค่ะโรงพยาบาลจะออกหนังสือรับรองการตายให้ คนที่แจ้งก็จะต้องนำสำเนาบัตรประจำตัวคนแจ้งคนตายมาแจ้งที่สำนักทะเบียนได้เลยพี่ก็จะออกเป็นมรณบัตรให้
ครับ
การแจ้งตายก็จะแจ้งภายใน 24 ชั่วโมง กรณีที่ไม่สามารถแจ้งใน 24 ชั่วโมงได้เราก็ อนุโลมให้ไม่เกิน 30 วันเจ้าแจ้งเกิดนี่ก็ภายใน
ครับ
15 วันค่ะ เจ้าค่ะ
ครับผมแล้วก็ ผมได้ยินมาว่าแอป ThaID ครับมีแอป ThaID เนี่ยสามารถมาใช้กับที่นี่ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีเข้ามาใหม่เนาะกรมการปกครองสร้างเป็นเมื่อก่อนจะเป็นระบบ ดีโดป้าซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น แอป ThaID ซึ่งสามารถดาวน์โหลดด้วยตัวเองได้เลย ในโทรศัพท์ ซึ่งเป็นการแสดงยืนยันตัวตนว่าเป็นรายการของตัวเอง ใช้แทนบัตรประชาชนที่สามารถมายื่นติดต่อสำนักทะเบียนได้เลยค่ะ
ครับ
คือแค่เราเข้าไปในแอป แล้วมันก็จะมีรายการภาพหน้าบัตรประชาชนด้านหน้าด้านหลังของเรา ยื่นแสดงต่อเจ้าหน้าที่ก็คือใช้แทนบัตรประชาชนได้เลยค่ะ ตอนนี้สำนักทะเบียนของเราก็จะมี เปิดบริการให้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็นวันทำการนะคะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งเมื่อก่อนจะมีบริการเสาร์อาทิตย์ด้วยเนาะ แต่ตั้งแต่โควิดระบาดเราก็ชะงักไป เราก็เปิดให้บริการแต่วันปกติเอา แล้วก็ตอนนี้ช่องทางการติดต่อของสำนักทะเบียนของเราก็จะมีช่องทางเพจ Facebook สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลนครลำปางค่ะ สามารถเข้าไปดูในช่องทางนั้น แล้วก็ติดตามข่าวสารในนั้นได้เลยค่ะ เวลาเราจะมีข่าวแอป ThaID หรือว่าประชาสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับการปกครอง เกี่ยวกับงานทะเบียนราษฎร์งานบัตรประชาชน เราก็จะไปลงในนั้นค่ะ ซึ่งประชาชนสามารถติดต่อผ่านช่องทางนั้นได้เลยค่ะ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อยมากๆเลยนะครับที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการติดต่อทำบัตรประชาชน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเกี่ยวกับงานทะเบียนบ้านต่างๆนะครับสำหรับประชาชนท่านใดนะครับ ที่ต้องการอยากจะทำบัตรประชาชน หรือว่างานทะเบียนบ้านนะครับ ก็สามารถเข้ามาติดต่อทำได้เลยนะครับ ในวันและเวลาราชการครับ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ